สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ มื้อนี้แอดพา FC ทุกท่านนะครับมาอยู่ที่วัดป่าปกปิดเด้อครับ มื้อนี้มาติดตามตัวเลขตัวเบอร์ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ กับอีกอย่างนะครับกับ นำแผ่นทองที่พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบุญแผ่นทองครับทั้งวัดป่าปกปิดนะครับมาไว้ใต้ฐานพระประธาน สำหรับหลายท่านหลายคนที่เฮ็ดบุญกับทั้งวัดทั้งว่ามานะครับแอดก็รวบรวม รายชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เขียนลงแผ่นทองแล้วก็ มาลงใต้ฐานพระ ให้เด้อพ่อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่สิเฮ็ดใหม่ก็ยังทันอยู่เด้อครับ เบอร์โทรก็โทรหาคณะกรรมการวัดเพิ่นนะครับแล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิด ให้เพิ่นเขียนลงแผ่นทองเพิ่นก็สิไว้ ในฐานพระประธานให้แต่มื้อนี้แอดก็รวบรวมมากก็ได้หลายรายชื่อ พอประมาณนะครับ ก็เลยที่เอามา ไว้ใต้ฐานพระประธานให้ FC นะครับเป็นสะพานบุญให้เพิ่น มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาติดตามตัวเลขตัวเบอร์ของทั้งอาจารย์วัดป่าปกปิด ซึ่งอาจารย์เพิ่นบ่กะบ่อยู่เด้อพ่อพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นไปธุดงค์3 เดือนนะครับเพิ่นบอกว่าไปสร้างบารมีก่อนนะครับเลขบ่เข้างวดนึงนี่แหละเลขบ่เข้างวดเดียวเลขเพิ่นผิดแต้มนึงเพิ่นก็เลยออกธุดงค์ว่าเสริมบารมีสร้างบารมีเพิ่มก่อน ว่าซั่นกับอีกแนวนึงก็เฮ็ดเพื่อ FC ผู้ใจบุญสุนทานเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็บอกว่าไป เดินธุดงค์แบ่งบุญให้ FC ก่อนว่าซั่น นี่ครับพระประธานก็ยังสร้างต่อไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์เพิ่นไปเดินธุดงค์3 เดือนแต่ว่าในส่วนของพระลูกวัดอยู่ในวัดนี่เพิ่นก็เฮ็ดก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับพระพุทธรูปเพิ่นก็เฮ็ดไปนำเรื่อยๆแผ่นทองก็เอาลงไปนำเรื่อยๆ เดี๋ยวแอดสิพาปีนขึ้นไปกระดาษขาวๆอยู่ด้านหน้าก็คือเพิ่นให้ตัวเลขมาเด้อพ่อพี่น้องเด้อแอดบ่ได้มาตามงวด2งวดนะครับเลขเพิ่นเข้าทั้ง2งวดเด้ครับพ่อพี่น้องครับ เลขของอาจารย์วัดป่าปกปิดนี่เข้าทั้ง2งวดแต่ว่าแอดก็ บ่ได้มาตามนะครับเนื่องจากว่าเพิ่นออกเดินธุดงค์บัดนี้แอดก็บ่รู้ว่าสิติดต่อเพิ่นได้ทางไหนแต่ว่าที่จริงแล้วเพิ่นติดต่อทั้งพระลูกวัดมาอยู่เพิ่นก็บอกตัวเลขตัวเบอร์มาอยู่จังซี่นะครับแต่ว่าแอดพันบ่รู้บัดนี้ก็ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้อง FC หลายๆนะครับ แต่ว่างวดนี้ก็สิเริ่มตามคันรู้จังซี่แล้วก็สิตามให้พ่อพี่น้องทุกงวดทุกงวดอยู่ครับพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวแอดสิพาปีนขึ้นไปเอาแผ่นทอง เอาไปไว้ ใต้ฐานพระประธานต้องปีนขึ้นไปด้านบนครับพ่อพี่น้องครับ นี่ครับที่สูงแน่จักหน่อยครับพ่อพี่น้องครับ นี่แผ่นทองก็อยู่ในถุงนี่แหละมา นี่ ครับพระประธานเพิ่นก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่หลายปี เพิ่นก็เฮ็ดสร้างบ่ไปหน้ามาหลังนะครับแอดก็เลย มา บอกข่าวเล่าแจ้ง บอกบุญพ่อพี่น้องพ่อพี่น้องก็ให้ความสนใจซอยเฮ็ดซอยสร้างผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็ค่อยคืบคลานไปอยู่ตัวละพ่อพี่น้องครับ นี่เด้อแผ่นทองเฮ็ดให้แล้วเด้อครับพ่อพี่น้อง FC ครับ หลายท่านหลายคนว่าคือว่ามีความคืบหน้าในแอดว่าซั่นผมก็เข้าใจว่าพระอาจารย์เพิ่นออกเดินธุดงค์ก็ บ่มั่นใจว่าพระอาจารย์อยู่บ่อยู่ผมก็เคยเข้ามาอยู่บ่พ้อพระอาจารย์ก็บ่พ้อผู้ใดก็เลย ผมก็เลย เงียบๆไปนะครับ แต่มาติดตามตัวเลขนะที่จริงแล้วก็ได้ก็ มาบ่พ้อไผก็เลยจักสิเอาตัวเลขนำไผ บัดนี้เพิ่นได้ข่าวเพิ่นผ่านมา บอกว่าเอ้าอาจารย์เพิ่นไปเดินธุดงค์แต่ว่าเพิ่นให้ตัวเลขอยู่ดีว่าซั่น นี่ครับเอาพ่อแม่พี่น้องครับเอา นี่ครับเพิ่นเจาะ ลงไปใต้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ลงไป แผ่นทอง เป็นสะพานบุญให้เราเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ทุกไล่ซื้อไล่เสียงที่พ่อพี่น้องเฮ็ดบุญมา กับทั้งวัดเฮ็ดบุญแผ่นทองมากับทั้งวัด นะครับ แอดก็เป็นตัวแทนพ่อพี่น้อง เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วไล่ซื้อไล่น้ำวันเดือนปีเกิดแอดก็เขียนให้เบิดนะครับเดี๋ยวหลังจากใส่แผ่นทองเรียบร้อยเดี๋ยวแอดสิพาลงไปด้านล่าง ไปเบิ่งตัวเลขที่เพิ่นเขียนติดไว้หน้าพระประธานนี่แหละครับ อันนี้ก็ เว้าความซื่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ถืกมาแล้ว2งวดแอดบ่ได้เข้ามา2งวดถืก2งวดโอ้ยเสียดายขนาด แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นก็ไปพุ่นละ พระอาจารย์เพิ่นก็ไปเดินธุดงค์เพิ่นบอกว่าเสริมบารมีก่อนว่าซั่น กับอีกแนวหนึ่งก็ไป เสริมบารมีให้ FC นำละไปแบ่งบุญ ปันบุญให้ FC ว่าซั่นเพิ่นวางซั่นนี่อาจารย์ก็ได้ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะผู้ดวงบ่ดีก็สิได้ดีขึ้นอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้ก็ได้ ผู้บ่มีโชคมีชัยก็สิได้มีโชคมีชัย ผู้ตกการตกงานก็สิได้การได้งานตัวเฮามีความเชื่อวางซั่นเด้ครับพ่อพี่น้องครับการเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็ได้เนาะหวังว่าบุญกุศลนี่ล่ะสิมาหนุนนำส่วนนี้ขึ้นมาให้เฮา ได้ดีขึ้นมาชีวิตเฮาก็สิได้ราบรื่นเฮ็ดหยังก็ได้ สิค่อนข้างที่สูงแหน่จักหน่อยพ่อพี่น้องก็ได้ปีนนั่นน่ะ เนี่ย ก็มีพระอีกรูปหนึ่งนะครับ เพิ่นก็ กำลัง ทำพระประธานเฮ็ดพระประธานต่อไปนะครับ หม่องใดบ่สวยบ่งามเพิ่นก็ตกแต่งก่อนสิลงรักปิดทองนะครับ ซึ่งใน ปิดทองนี่เพิ่นก็อันนั้นให้อยู่เพิ่นก็ให้มีบุญให้ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญร่วมก็มีคือกัน ในส่วนตัวเลขที่เพิ่นให้ไว้นะครับ สำหรับงวดวันที่17มกราคม2565เพิ่นก็ให้มา6 8 648นะครับแล้วก็391ตัวเน้นที่เป็น391เด้อพ่อพี่น้องเด้อ ตัวรองก็จะเป็น648ตัวเน้นคือ6ที่391นะครับในส่วน2ตัวเพิ่นตัดออกมาก็มี16 28 51ครับพ่อพี่น้องครับตัวเน้นคือ51นะครับตัวรองก็อย่าทิ่ม ก็เทียมีโอกาสมีโชคมีชัยนำกันสำหรับงวดวันที่17มกราคม2565สุสิ่งสุอย่างเป็นไปได้เบิดล่ะครับพ่อพี่น้อง FC ครับ ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเพราะฉะนั้นก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนครับพ่อพี่น้องครับ แอดก็ได้มาติดตามให้แล้วหลายคนเพิ่นก็โทรมาบอก นะครับโทรมาเรียกร้องกันว่าติดตามอาจารย์วัดปกปิดให้แน่ว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยู่เด้ครับเพิ่นหังทิมตัวเลขไว้อยู่ ทุกงวดทุกงวดเพิ่นทิมตัวเลขไว้บ่เคยขาดครับแต่ว่าแอดเข้าใจว่าเพิ่น ไปเดินธุดงค์อาจสิบ่ได้ติดต่อทางวัดจังซี่นะครับที่จริงแล้วเพิ่นติดต่ออยู่คันรู้แล้วจังซี่แอดก็สิติดตามให้นำให้ซุงวดซุงวดอยู่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นก็ สำหรับตัวเลขทั้งวัดปกปิดก็จะมีให้ทุกงวดนะครับ ที่ให้มีให้ทุกงวดทุกงวดต่อไป สำหรับผู้ที่ยังอยากเฮ็ดบุญแผ่นทองนะครับก็ยังติดต่อได้ทั้งเบอร์เก่าเบอร์เดิมของพระอาจารย์อยู่ เบอร์ของพระอาจารย์เบอร์ของคณะกรรมการโทรมา โอนจตุปัจจัย ซอย สร้างวัดสร้างว่าซอยบูชาแผ่นทองเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดไว้ใต้ฐานพระประธานเนี่ย นะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็สิเว้ายาวจักหน่อยนะครับเนื่องจากว่าบ่ได้สัมภาษณ์อาจารย์ก็เลยได้เว้าเองครับ ก็ขออนุญาต ขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับ บ่ได้สัมภาษณ์อาจารย์ด้วย ตัวแอดเองนะครับเนื่องจากว่าเพิ่นบ่อยู่ นี่ครับมันก็สิมีเรื่อยๆนะครับงวดนึงก็สิมี ให้คลิปนึงอยู่เพราะว่าก็สิมาติดตามความเคลื่อนไหวด้านตัวเลขของเพิ่นติดตามความเคลื่อนไหว ความคืบหน้าด้านก่อสร้างเพิ่นก็ถือว่าคืบหน้ามาหลายครับพ่อพี่น้องตาม กำลังปัจจัยนี่ล่ะไปตามกำลังเงินที่เพิ่นพอเฮ็ดได้เพิ่นก็เฮ็ดได้ส่ำใดเพิ่นก็เฮ็ดไปส่ำนั้น มันก็บ่มีเงินก้อนมาเฮ็ดบึ้มเทื่อเดียวพอสิแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ส่ำนี้ก็ดีหลายแล้ว ส่ำนี้ก็ดีถมเทนะครับ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไป เฮ็ดเทื่อละหน่อย ค่อยแกะค่อยไง มันสิได้ก้อนคำ เพิ่นว่า จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดวาอาราม วัดปกปิดแห่งนี้นะครับ เทวดาอารักษ์ แม่นางธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างจงดลบันดาลให้เอฟซีทุกท่านทุกคนที่ร่วมเฮ็ดบุญ หรือว่าท่านที่บ่ร่วมเฮ็ดบุญนะครับ สุผู้สุคนให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ให้ได้สุสิ่งทุกอย่างสมความที่ตั้งใจไว้นะครับ บ่ว่าที่เป็นหน้าที่การงาน โชคลาภเงินทองนะครับ ให้มีแต่สิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามาหาเอฟซีแฟนช่องของ บุญพารวยสุผู้สุคน ปรารถนาให้สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น ประสบความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ สิ่งบ่ดีใดๆอย่าได้บังเกิดขึ้นครับ เอฟซีแฟนช่องของ บุญพารวยสุผู้สุคนครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขออนุญาตอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป มีความคืบหน้าจังใด มีตัวเลขการเปลี่ยนแปลงจังใด ซึ่งอาจารย์เพิ่นสิติดต่อมาทางวัด แอดก็สิมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีให้รับรู้ข่าวสารตัวเลขของทางวัดปกปิดแห่งนี้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ